ครับ สวัสดีครับ หมอตู่จักรินทร์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลปิยะเวทนะครับ วันนี้มาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การ take ฮอร์โมนเนาะว่า take ก่อนผ่าตัดดีไหม หรือว่าถ้าจะมีกล้ามจำเป็นต้อง take ฮอร์โมนไหมครับนะ เอ่อคราวนี้มาดูกันฮอร์โมนนะครับ ปกติถ้าเรา take ฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยในฮอร์โมนเพศชายที่เป็นเทสโทสเตอโรนเนาะปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาเนาะก็จะดี หนึ่งโอเค การสร้างกล้ามมันจะสร้างได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีกล้ามได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้คือจุดจุดประสงค์ที่ที่ที่จะ take เนาะก็จะมีลักษณะของผู้ชายเกิดขึ้น เช่น มีหนวดมีเครานะครับ แต่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ตามมา เช่น มีสิวผิวหยาบกร้านมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกปัญหาที่เจอบ่อยคือผลแทรกซ้อนทางด้านหลอดเลือดและหัวใจนะครับอาจจะมีความดันโลหิตเพิ่มขึ้นนะครับชีพจรเต้นเร็วขึ้นนะครับพวกนี้ก็จะมีปัญหาที่อันไม่อันไม่พึงประสงค์ตามมาเนาะคราวนี้ถ้า take ฮอร์โมนก่อนผ่าตัดอย่างที่บอกอะพอมันมีปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ตามมาปุ๊บเนี่ยจะยากแล้วเช่นชีพจรเร็วขึ้นความดันสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้การผ่าตัดเริ่มมีมีมีปัญหาได้เนาะซึ่งต้องเตรียมตัวก่อนนะครับหรือต้องหยุดฮอร์โมนก่อนเลยนะครับเพื่อเพื่อเข้ามาผ่าตัดเนาะส่วนปัญหาอย่างอื่นเช่น มีผิวหนังที่หยาบกร้านขึ้นนะครับ มีผิวไม่มีสิวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มปัจจัยในการเสี่ยงที่จะมีโอกาสแผลติดเชื้อหลังผ่าตัดได้ได้ง่ายขึ้นนะเพราะนั้นถ้าจะ take ฮอร์โมนนะครับที่ผมแนะนำก็คือโอเค take หลังผ่าตัดน่าจะดีกว่านะเพราะว่า take ก่อนผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่จะเกิด ผลแทรกซ้อนหรือว่าทำให้การผ่าตัดเนี่ยยากขึ้นเนี่ยก็ก็มีปัญหามากขึ้นได้เนาะคราวนี้ถ้าไม่ take ฮอร์โมนเนี่ย ถามว่ากล้ามขึ้นได้ไหมนะครับเอาประสบการณ์จริงเลยคนไข้ผมเนี่ย มี take ฮอร์โมนอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่ได้ take ฮอร์โมนเลยเนาะแล้วก็มีเยอะมากครับเยอะมากที่ไม่ได้ take ฮอร์โมนแล้วเล่นกล้ามแล้วกล้ามขึ้นได้ได้สวยมากมีค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะนั้นจริงแล้วตัว take ฮอร์โมนอาจจะเป็นตัวช่วยระดับหนึ่งนะครับแต่จริงถ้าไม่ take ฮอร์โมนเนี่ยนะครับก็ สามารถเล่นกล้ามได้ได้ขึ้นได้นะครับเดี๋ยวนี้มีเทรนเทรนเนอร์ที่เป็น transman นะครับให้ข้อมูล เกี่ยวกับพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะ train ให้มีกล้ามขึ้นโดยที่ไม่ take ฮอร์โมนนะครับขอบคุณครับ